รวม Accessory ใน Bloxfruit ที่โอกาส drop ยากที่สุด โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 1986 Gaming นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อเรื่องที่ว่าไอเทมอะไร drop ยากที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆนะฮะ มาเริ่มกันเลย 5 อันดับ Accessory ที่ drop ยากที่สุดใน Bloxfruit อันดับ 5 ดาบไม่ใช่ Accessory ดิไอเทมดีกว่า เรียกว่าไอเทมดีกว่า อันดับ 5อ๋ออยู่ไหนเนี่ย Dragon Trident คือดาบบอสกะโหลกนะฮะ ดาบบอสกะโหลกที่อยู่โลก2นะ ดาบนี้เดี๋ยวนะ ดาบนี้โอกาส drop อยู่ที่ 10% นะฮะ ก็ตึงใช้ได้นะฮะ skill แรก C Dragon Fury นะฮะ ว้าวสุดยอดก็ใช้ combo ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไปอันดับ 4 ผ้าคลุมหนามของบอสเรือผีนี่นะฮะ ผ้าคลุมหนามอันนี้มันจะมีสีฟ้ากับสีแดงนะฮะ โอกาส drop เท่ากันนะฮะ ก็คือ 10% นะฮะ ไม่สิ โอกาส drop 5% ขออภัยนะฮะ ผ้าคลุมนี้ก็จะบวก Defense ให้เรา 7.5% นะฮะ ใช่ปะบวกการป้องกัน แล้วก็ 500 Energy แล้วก็เลือด 250 นะฮะ very good ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนะฮะ ทั้งสีฟ้าทั้งสีแดงนะฮะ โอกาส drop เท่ากัน อันดับ 5 เอ้ย อันดับ 3 ดาบโคโค เป็นดาบที่ drop จากบอสรอที่อยู่ ฝั่งนู้นฝั่งลงดันนะ โอกาส drop อยู่ที่ 5% นะฮะ ควรมีเก็บไว้นะฮะ ดาบนี้ใช้ combo ได้ดีเลยทีเดียว ดู skill ดิ อย่างสวยนะฮะ ควรมีไว้ใช้นะครับ อันดับ 2 Swan Glasses เป็นแว่นโดฟามิงโกนะฮะ drop จากบอสโดฟามิงโกนะฮะ อันนี้พี่ใส่หน้ากากมาเลยมองไม่เห็นแว่นโดฟาสักเท่าไหร่นะ โอกาส drop อยู่ที่ 2.5% นะฮะ บอสจาก บอสโดฟามิงโกที่อยู่ในนี้นะ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ โอกาส drop ยากเหลือเกินนะเจ้าหมอนี่ และอันดับที่ 1 Accessory ที่หายากที่สุดใน Bloxfruit ที่มีผู้เล่นบ่นว่าทำไมมันไม่ drop ให้กูสักที เยอะที่สุดนั่นก็คือผ้าคลุมหนวดดำนั่นเองนะฮะ พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมัน drop ยากนะ โอกาส drop ถึง 2% เลยทีเดียว แต่พี่นั้น <laughs> แหกกฎทุกสิ่ง ตี 3 ตัวได้ผ้าคลุมหนวดดำโคตรตึง ซึ่ง Accessory นี้ก็ถือว่าดีใช้ได้นะฮะ รู้สึกว่ามันจะบวกพลังของ damage ผลปีศาจ 15% แล้วบวก 600 Energy แล้วบวก 600 เลือดนะฮะ 100 พลังงานแล้วก็ 600 เลือด ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ very good มากๆนะฮะ เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดติดตาม ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณได้เจอคลิปผมนะฮะ ใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ พี่จะหาคำตอบมาให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย